ถ้ามึงไม่มีความกล้าหาญมึงไม่สามารถที่จะมีจินตนาการได้เลยสังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอด้านนี้งั้นเราไม่จําเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่เรามีความกล้าหาญในการแสดงออกเราลองคิดดูอะสมมติขายปลาหมึกย่างคนง่ๆก็จะอุวสะพายปลาหมึกย่างขายคนง่ๆก็จะขี่รถปลาหมึกย่างเหมือนกันแล้วมึงก็บดเหมือนกันทุกอย่างมึงเหมือนกันบดเลยเซตอัพมาแบบเือน แล้วมึงขายปลาหมึกย่างอีขายลอตเตอี่แขวนอยู่ที่คอมึงก็แพงเหมือนกันหมดแล้ววิธีมึงก็เหมือนกันหมดมึงจงจนต่อไปมึงไม่ควรจะรวยหรอกดังนั้นจําไว้เลยมันมีคนแหกคอดูตัวอย่างไอ้ซาเลง้งขายกาแฟเหมือนกันรถปิกอัพใส่กาแฟเหมือนกันไอ้หานะั้นเอา อะไรมาตกแต่งกินอลังการมีขเขาเขาควายมีบ้าบอคแตกมีโกโลกาหาค่อยเต็ไมไปหมดมันแต่งตัวให้อลังการเงินได้มากกว่าไอ้หานั้นเป็นสป,ปเรหรอใส่สูตรเงินได้มากกว่าสร้างสรรค์ขายดีเห็นไหมนี่เห็นนะคนกล้าแสดงออกจึงได้เงินเห็นไหมดังนั้นจาไว้เลยไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่ต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือต้นทุน ทางจินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์นี่แหละคือการต่อยอดทางเศรษฐกิจของประเทศชาติที่เจริญเป็นอย่างนี้หมดความคิดสร้างสรรค์มากกว่าวิสัยทัศน์ดีกว่าจินตนาการมากกว่ามันก้าวกระโดดสามารถชนะคน,น,นได้แล้วข้ามหัวไปแล้วไปสู่จุดสูงสุดได้เหมือนเทเลนคนโง่มึงจะโง่ต่อไป 是我造。